กองทุนพัฒนาสหกรณ์ เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นการโอนเงินทุนหมุนเวียนส่งเสริมสหกรณ์มาเป็นกองทุนพัฒนาสหกรณ์ เรียกโดยย่อว่า กพส ซึ่งจะมีคณะกรรมการบริหารเงิน กพส เป็นผู้พิจารณากลั่นกรอง
คุณสมบัติของสหกรณ์ที่จะกู้ยืมเงิน หนึ่ง สหกรณ์ทุกประเภท สอง มีทุนเรือนหุ้นไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท สาม ไม่มีหนี้ผิดนัดค้างชำระต่อกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกเงินทุน สี่ ไม่มีข้อบกพร่องทางการเงินและทางบัญชี ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดสรรรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสามจุดหกแปด ล้านบาท หนึ่ง โครงการปกติ สามสิบจุดสี่สาม ล้านบาท สำหรับให้สหกรณ์กู้ สิบสาม สหกรณ์ สอง โครงการพิเศษ ยี่สิบสามจุดยี่ห้า ล้านบาท สำหรับให้สหกรณ์กู้ สิบหก สหกรณ์ อนุมัติ ยี่สิบเก้า สัญญา จำนวน ห้าสิบสามจุดหกแปด ล้านบาท หนึ่ง โครงการปกติ สิบสาม สัญญา สอง โครงการพิเศษ สิบหก สัญญา ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดสรรรวมทั้งสิ้น จำนวน เก้าสิบสามจุดห้าหก ล้านบาท หนึ่ง โครงการปกติ สามสิบสี่จุดเก้าสิบ ล้านบาท สำหรับให้สหกรณ์กู้ สิบสี่ สหกรณ์ สอง โครงการพิเศษ ห้าสิบแปดจุดหกหก ล้านบาท สำหรับให้สหกรณ์กู้ ยี่สิบสี่ สหกรณ์ อนุมัติ สิบแปด สัญญา จำนวน ห้าสิบจุดหกหก ล้านบาท หนึ่ง โครงการปกติ สาม สัญญา สอง โครงการพิเศษ สิบห้า สัญญา ได้รับจัดสรรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าสิบสามจุดห้าหก ล้านบาท วัตถุประสงค์ให้สมาชิกกู้ ยี่สิบเก้า สหกรณ์ เป็นเงิน เจ็ดสิบจุดหกแปด ล้านบาท ปัจจุบันอนุมัติแล้ว สิบเจ็ด สหกรณ์ เป็นเงิน สี่สิบสี่จุดสามหก ล้านบาท วัตถุประสงค์จัดหาสินค้ามาจำหน่าย หก สหกรณ์ ยี่สิบสอง ล้านบาท อนุมัติแล้ว สอง สหกรณ์ หก ล้านบาท วัตถุประสงค์รวบรวมผลผลิตทางการเกษตร สอง สหกรณ์ สามจุดเก้า ล้านบาท อนุมัติแล้ว หนึ่ง สหกรณ์ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท รวมที่อนุมัติ ห้าสิบสองจุดยี่หก ล้านบาท โครงการส่งเสริมอาชีพสมาชิกสหกรณ์ ตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์ด้วยระบบสหกรณ์ มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบสอง สหกรณ์ เป็นเงิน สามสิบหกจุดห้า ล้านบาท
โครงการส่งเสริมการเลี้ยงโค เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้ค้าง
เอาพ่อเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ที่กู้จากกรมเนี่ยได้ประโยชน์หลายบ่
ได้ประโยชน์หลายครับ
ได้ประโยชน์ด้านไหนเนี่ย
ด้านเอาว่าซื้องัวนี่นะครับ
ดอกเบี้ยเป็นไรครับ
ดอกเบี้ยมันก็ถูกครับบ่บ่แพงคือคือแต่ก่อนนะครับ
ลดต้นทุนบ่
ลดต้นทุนตั้งหลายครับ
อืมเห็นว่าโครงการนี้ดีมีประโยชน์บ่
มีประโยชน์หลายครับ
นะครับอ๋อ
เพราะว่ามัน เอ่อดอกต้นทุนมันไอดอกเบี้ยมันถูกนะครับ บ่บ่คือแต่กับสหกรณ์แต่ก่อนกับดอกเบี้ยร้อยละแปดนะครับ
อ๋อ
ต่อปีอันนี้ร้อยละสามต่อต่อปีก็เลยมันก็เลย
ครับ ต่อปีครับ
บรรเทาของผมได้หลายนะครับ
ลดต้นทุนเนาะ
ถ้าลดต้นทุนละหลาย
โอ้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ โอ้
มีแบบนี้อีกครับ อยากให้ทั้งกรมส่งเสริมเนี่ยสนับสนุน เงินจำนวนนี้อีกนะครับ เพราะว่าสมาชิกต้องการหลายอยู่ครับ
อ๋อครับครับครับ
เพราะว่าดอกเบี้ยถูก มันก็ ลดต้นทุนในหลายครับ
ครับ
อ่ะครับเมื่อนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยี่ยน สมาชิกกลุ่มเลี้ยงงัว โดยรวมๆแล้วในเขตอำเภอเพชรนี่นะครับปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าดินเราไม่พร้อม ในการเหตุการณ์เพาะปลูกอย่างหลายๆอย่าง มีสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด คือการเลี้ยงสัตว์ นะครับอันนี้คือได้ไปคุยกับทางปศุสัตว์อำเภอประมงอย่างต่างคือเพิ่นแนะนำให้ตัวนี้ นะครับจริงๆแล้วการเลี้ยงวัวเนี่ยของสหกรณ์เพนเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เราเพิ่งเริ่มนะครับเราทำมาก่อน แต่มันติดปัญหาตรงเรื่องของเงินทุน
ครับ
นะครับ ทำยังไงเราจะได้ดอกเบี้ยถูกๆมาเพื่อจะมาช่วยเหลือสมาชิก ตัวนี้ตอบโจทย์ได้มากเลยครับจากกรมส่งเสริมโครงการเนี่ย เพียงแต่ว่าเรามาต่อยอดเมื่อก่อนสมาชิกในกลุ่มเลี้ยงวัวสหกรณ์เนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนตอนนี้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็จะรับไปเรื่อยๆอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆข้อสำคัญก็คือต้นทุนการเลี้ยงต้นทุนการผลิตเนี่ย มันมันมันไม่สูง
ครับ
ภาวะปัจจุบันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จะเป็น แต่สหกรณ์เงินธกสมันก็คิด หกจุดหนึ่งสองห้า ก็ถือว่าสูง
ครับ ครับ
นะครับแต่ตัวนี้ช่วยสมาชิกได้เยอะ
แต่ว่าช่วงนี้ดอกมัน ถูกนะครับ
ครับ
มันได้ลดต้นทุนได้นะครับ
เอ่อถ้าถ้าเขาจะมองว่าอันนั้นเนี่ยพ่อถ้าเขาจะมองว่า เราเลี้ยงวัวขุนเพื่อขายบางอย่างตามที่ผมอยากให้สมาชิกผมเลี้ยงทำนี่แหละ ไม่เกินห้าตัวหกตัว หอดย่ามนี่ส่งดอกเบี้ยกับขายยักตัวสองตัวไปส่งให้มันได้ลูกใหม่มาทดแทนไปเรื่อยๆแมน
แต่ก่อนผมสิบกว่าตัวเนี่ยครับเนี่ย แต่ก่อนผมสิบเกือบยี่สิบตัวนะครับเนี่ย ผมเริ่มปลดออกมันมันมันแห้งบ่อยนะครับแก่แล้ว
นะครับ ต้นต้นต้นทุนก็บ่ได้สูงครับต้นทุนของการเลี้ยง
ก็เลย
แต่ว่าณตอนนี้คือสมาชิกที่เลี้ยงวัวทุกคนสหกรณ์ก็เสียว่าอบรมมาประชุมมาคุยกันเพื่อหยังเพื่อจะปลูกหญ้าอย่างหน่อยๆเลี้ยงวัวคอกหนึ่งกะ สองสามไร่
ครับ
หรือไร่หนึ่งเป็นอย่างต่ำ นะครับแต่มือนี้มาเบิ่งของ พอละวีแล้วถือว่าใช้ได้
อันนี้
เออ
โอ้
ปุ๋ยปุ๋ยคอก
ปุ๋ยขิงว่าปุ๋ยคอก
ครับปุ๋ยขี้งัว
เนาะ อ่า
ผลประโยชน์ของของเลี้ยงงัวนี่ก็ได้ปุ๋ย
ครับ
ได้ปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ต้นไหลก็งามครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ
ปลอดสารพิษ
ครับ
บ่ต้องฉีดยาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี
ครับผักนี่นี่นี่ คือกินได้เลยครับ
ครับ
บ่บ่ต้องล้างก็ได้รับรองว่าบ่มีสารเคมีครับ
อืม ครับมีอย่างเนี้ยก็พออยู่ในสวนเท่านี่
ก็มีเอ่อ กล้วย
ครับ
มีผักปัง อ่ามีมะขนุนมะมี่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีมะเขือพริก
อืม
ครับพริกผักหอม
ทั้งทั้งที่ผักหอม
ผักหอมบัวผักหอมอิหยังอ่ะ ผักหอมแบบใส่ปนใส่หยังอ่ะ
อ๋อใส่ปนใส่ลาบหอมหอมผักชีลาวผักชีไทยนี่เนาะ
ครับมีอะไรนี่ผักซี่ลาวซี่ไทยข้างหลัง
อ๋อครับ
ข้างนั้นผัก
อย่างนั้นเนาะ
ซี่ ก็มีหอมเกือบครบทุกอย่างเลยครับครับ
ไม่กู้เงินเลี้ยงงัวนี่ บ่ได้ซื้อหยังกินจักอย่างตัวนี้บ่แม่นได้แต่งัวตัวนี้ได้ผักได้หยังกินเบิดทุกอย่าง
ครับ
โอ้ดีเนาะ
ได้ ครับ
ถ้ามีโครงการอีกเอาอีกเนาะ
เอาอีกครับกรมส่งเสริมใหม่เป็นผู้หนาให้ให้อีกเอาครับ